Siam Motors is very committed นะฮะ towards people happiness. ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจมากนะฮะที่เราได้ Certified Work Venture ก็สะท้อนให้เห็นถึง passion ของพนักงานเรา Definitely very happy นะฮะและ proud ที่ออกมาเป็นแบบนี้ได้ เพราะเราเชื่อว่า happy employees will lead to better productivity. สยามกลการเราก็ก่อตั้งมานาน เจ็ดสิบสอง ปี เรื่องของความมั่นคงตรงนี้เรามีอยู่แล้วนะฮะ เรื่องที่สำคัญที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องคน People make the company. ผมมองว่าจริงอะบริษัทมันเป็นแค่ building แต่คนเป็นสิ่งที่สร้างของพวกนี้ Core values ของเรามีเรื่อง passion มีเรื่อง adaptability มีเรื่อง contribution หลังจากเห็น survey ตรงนี้ผมว่ามันมีอีกหลายจุดที่เราสามารถพัฒนาได้ ไม่ว่าจะเป็นด้าน teamwork ด้าน communication แล้วก็เราสามารถ move from good to great ได้ แล้วก็ from great to even better นะครับ เราก็อยากจะโปรโมทเรื่อง diversity นะครับ equality inclusivity แล้วก็เรื่อง belonging มากขึ้นนะครับ ผมคิดว่าตรงนี้เป็นจุดสำคัญที่เราต้องผลักดันให้มากกว่านี้ เป้าหมายของผมนะฮะก็คืออยากให้ที่นี่เป็น employer of choice ให้ได้ ผมมองว่า this is a very good start ครั้งนี้